สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ โอ้ ข้างหลังนี่มันอะไรเนี่ย Bone Blossom 4,836 ล้านนะครับ ผลราคา 4,800 ล้านในตอนนี้กลายเป็นเด็กน้อยไปเลยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ตอนที่บัคลิงไม่ได้เข้ามานี่บอกเลยว่า 4,800 ล้านเนี่ย ถ้าไม่ใช้แมวส้ม rainbow ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เจอบัคลิงเข้าไป โอ้โห 6,000 7,000 ล้านนี่คือเรื่องสิวๆเลยนะครับ ผลนี้ผมไม่เอาแล้วกันนะครับ ID อื่นผมทำไว้ใหญ่กว่านี้มากๆเลยนะ 2 เท่าเลยแหละ เก็บออกแล้วกัน ผลนี้น้ำหนักอยู่ที่ 466 กิโลนะครับ จริงๆ แค่ 300 กว่าโลนี่เราก็รวยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในคลิปนี้ผมไม่ได้จะพามาทำผลใหญ่นะครับ แต่ว่าผมจะพามาดูข้อดีของบัคลิงอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือการฟาร์มเลเวลครับ เวลาเราทำบัคลิงคือ skill ของลิงมันจะทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ คนดูใส่ 10 ตัวก็จะทับซ้อน 10 ตัว 20 30 40 50คุณผู้ชมสามารถใส่ buff ลิงได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่า 1 ตัวจะสามารถทำได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่รู้วิธีการทำบัคลิงนะครับสามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้ในช่องผมเลยนะครับผมได้ลงคลิปไปแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ID Bone Blossom รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงในแมป Grow a Garden ที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับฝากด้วยนะ เรามาดูวิธีการฟาร์มเลเวลสัตว์ด้วยบัคลิงนะครับ อย่างแรกที่ผู้ชมต้องทำนะครับ คือการทำบัคลิงนะ ขั้นต่ำคุณผู้ชมต้องใช้ลิงประมาณ 20 ตัวนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ 20 ตัวขึ้นไปหมึกของผู้ชมจะเหลือแค่ 15 วินะครับ ต่อให้ตัวเล็กหรือไม่มีอายุหรืออะไรเลยก็ช่างนะครับหมึกของผู้ชมจะเหลือแค่ 15 วิ ถ้าใช้ลิง 20 ตัวขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เราทำบัคลิง 20 ตัวเสร็จนะครับเลเวล 1 น้ำหนัก 1.8 กิโลเหลือแค่ 15 วินะครับนี่คือต้อง 20 ตัวนะครับ ถ้าไม่ถึง 20 ตัว skill จะไม่ได้เท่านี้นะ ถ้าคุณผู้ชมใช้ประมาณ 17-18 ตัวหมึกของคุณผู้ชมต้องเป็น rainbow เท่านั้นนะ ถึงจะสามารถ 15 วิได้ แต่ถ้า 20 ตัวขึ้นไปคือชิวๆเลยนะครับ ต่อมามาดูที่ดีโล ดีโลเราก็จะเหลือ 1 นาทีนะครับ แค่นี้เราก็ได้ set combo ในการฟาร์มเลเวลนะครับ พอเราได้หมึกกับน้องดีโลมาแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลย นี่ครับ เจ้าหมาฮอทดอกคุณผู้ชมจะใช้เวลไหนก็ได้น้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้จะเป็น rainbow หรือไม่เป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีบัคลิง 20 ตัวอยู่แล้ว skill ของน้องฮอทดอกจะ max ทันทีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะ นี่คือ skill ที่ max ของน้องแล้วนะครับ 16 stat cooldown ต่ำสุดของน้องก็อยู่ที่ 1 นาที 20 วินะครับ นี่คือต่ำสุดแล้วนะ ต่อให้ใส่ลิงเป็น 30-40 ตัว cooldown น้องก็ได้แค่นี้นะครับ buff ของน้องก็อยู่ที่ 40%เทคนิคในการวางสัตว์ของผมนะครับ ผมจะวางเป็นดีโล2ตัวนะครับ น้องหมึก 2 ตัว แล้วก็น้องฮอทดอกอีก 1 ตัว รวมกันก็จะเป็น 5 ตัวนะครับ หลังจากที่ผมเตรียมสัตว์ 5 ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ผมใช้ฟาร์มเลเวลนะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มน้องหมึกให้ดูนะครับ ว่าฟาร์มประมาณไหนนะ ผมก็จะทิ้งน้องหมึกลงไปตัวที่ 6 นะครับ ประมาณนี้ คือหลักๆ เนี่ยเราจะให้ไอ้5ตัวแรกเนี่ยเป็นการทำ XP นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่ 6 จะเป็นตัวรับบารมีหรือว่า เกาะไอ้พวก 5 ตัวนั้นในการเกาะเลเวลนะครับไม่ว่าคนดูจะวางเป็นพวกคิซึเนะและคูนคาบิบาร่าวางอะไรก็ได้นะครับใส่เป็นตัวที่ 6 ส่วนตัวผมจะไม่วางเกิน 7 ตัวนะถ้าวางเกิน 7 ตัว XP มันจะกระจายและมันจะช้าลงนะครับหรือคุณผู้ชมอยากจะวาง 8 ตัวก็ได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมก็จะปล่อยน้องฟาร์มไปนะครับพอได้เลเวลตามที่เราต้องการแล้ว เราก็เอาออกมาแล้วเราก็ใส่ตัวที่เราต้องการฟาร์มเข้าไปเซตที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับมันจะฟาร์มพวกคาบิบาร่าได้ดีมากๆนะครับพวกสัตว์ตัวไหนที่เป็น passive ติดตัวเนี่ยบอกเลยว่าเซตนี้ชอบมากๆเลยนะครับคือมันจะไม่ก๊อปพวก passive ไงมันจะก๊อปเฉพาะตัวที่เป็น skill และมันก็จะยิง skill สลับกลับไปกลับมาแต่ถ้าเป็นพวกที่เป็น skill ก็จะมีความเร็วในการฟาร์มที่ช้าลงหน่อยในเซตนี้นะครับมันจะมีความลับอีกหนึ่งอย่างนะครับผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไอ้ตัวเหลืองๆแดงๆที่อยู่ตามพื้นไหมครับ ถ้าตอนไหนที่มันทับซ้อนกันเยอะๆนะครับและสัตว์ของเราไปกินในพวกพาสต้าหรือซอสมะเขือเทศพวกเนี้ยมันจะมีพลังแฝงที่แอบโกงอยู่ในนี้อยู่ครับอธิบายไปคุณผู้ชมไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปว่ามันเป็นประมาณไหนนะ ดูครับ พุ่งครับพุ่งเป็นแสน XP พุ่งเป็นแสนครับดู300,000 200,000โอ้ my god 400,000 500,000วัดพอเราฟาร์มไปสักพักนะครับถ้าสัตว์มันเริ่มแตกขบวนกันแล้วให้คุณผู้ชม สลับครับ อย่างนี้นะ สลับแล้วกดกลับมานะครับ ประมาณนี้ คือสลับให้ skill ของน้องแพนเค้กทำงานนะครับแพนเค้กก็มีส่วนในการช่วยฟาร์มอยู่นะครับ มันก็จะช่วยหลอกล่อสัตว์ให้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะก่อนที่เขาจะแก้ bug นะผมก็พยายามฟาร์มสัตว์ให้ได้เลเวล50 เยอะๆแล้วผมก็ไปยัดตู้เพื่อที่จะทำ mutation หา rainbow ให้ได้เยอะที่สุดนะครับวันเสาร์นี้นะครับถ้าหาก dev เขาไม่แก้นะผมบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยสนุกกันอีกยาว <laughs> แต่ผมคิดว่าไม่น่ารอดนะปกติถ้ามี bug 15 วิเข้ามาอย่างเงี้ย คุณเจียนเดียวไม่น่าปล่อยไว้นานครับ <laughs> พวกเราน่าจะโดนกันอยู่แล้วน่าจะไม่ได้เล่นกันนาน ครับอาหารสักหน่อย บนเยอะมากเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> ตั้งแต่ทำผลใหญ่ช่วงนี้คือโอ้โห ผลไม้มาคาบอาหารนี่ เยอะมากๆตอนนี้ผมใส่เป็นฟักทองนะครับแล้วก็ bone blossom 4ปึ๊บโอ้ ช่วงนี้นะครับผมปัดตอไปที่ไหนเนี่ยเจอแต่พวกเอาสคริปต์มา live stream ครับคือแบบทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะครับโอ้โห มันมาถึงขั้นที่แบบว่าการใช้สคริปต์การใช้โปรเนี่ยมองเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเหรอครับทุกวันนี้ นี่ skill ของน้องปลาคาร์ฟเนี่ย max อยู่ที่ 8% นะคนดูต่อให้หนักแค่ไหนก็ช่างนะ 8% ได้แค่นี้โอ้ lag ชิบหายเลย <laughs> จะออกเซิร์ฟก็ไม่ได้นะออกเซิร์ฟไปเดี๋ยว bug ก็หลุด ทานุกิ ชิบะ ไม่ติด lucky หน่อยเหรอ เออ lucky แล้ว ลิงไปไหนหมดอ่ะ กลับปะ โอ้ติด lucky แค่2ฟองเอง ติด lucky เท่าไหร่ อ่ะติด lucky 4ฟองมันก็จะประมาณนี้แหละผมเปิดก็จะประมาณนี้เปิด8ฟองไข่มันก็จะติด lucky อยู่ที่ 3-4 ฟองตลอดนะนี่คือขั้นต่ำที่มันติดนะครับถ้าแบบดวงดีๆหน่อยก็6ฟอง7ฟองอ่ะ โอเค เอออ่ะ ไป10วิ10วิ10วิอ่ะเราก็ใช้นกกีวีฟักนะ โคตรเอาอ่ะ นกอินทรี4ตัวพอไหม4ตัวบั๊กมันไม่ถึงมันเหลือตั้งกี่นาทีอ่ะ7นาทีนานไปเปล่าสู้กีวีไม่ได้ นกช้ากีวีทำแบบรัวๆกีวี10วิ10วิ10วิอ่ะ นกอินทรีไม่ไหวหรอกสู้กีวีผมไม่ได้มันจะอะไรมาสู้กีวีนกอินทรีอ่ะ